ในช่วงเวลาหนึ่งมีธุรกิจที่มีความนิยมเป็นอย่างมากในณเวลานั้น ก็คือการขายกางเกงในผู้หญิงมือสองตัวละ 200 บาท แต่ห้ามซักนะ ถ้าซักก็จะไม่มีคนซื้อ แต่ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย แต่ถ้าเอาตัวที่คนขายใส่คิด 500 และถอดให้เลย มีอยู่วันหนึ่งมีชายสูงอายุคนหนึ่งทำท่าหยิบกางเกงในและมีอาการเขินนิดๆ พอเห็นคนน้อยๆ ก็เอ่ยปากกับหญิงที่ขายว่า น้องๆ พี่ขอซื้อตัวที่น้องใส่อะขายไหมครับ คนขายก็ตอบว่าขายค่ะ ตัวละ 500 บาท เดี๋ยวหนูถอดให้เดี๋ยวนี้เลย ชายสูงอายุก็บอกว่าผมให้เลย 2,000 แต่มีข้อแม้ว่า ต้องให้ผมถอดเองกับมือ คนขายก็คิดนิดนึง แล้วก็ตอบว่าโอเคค่ะ พี่มาหลังร้านได้เลย พอไปถึง เจ้าของร้านก็ถกกระโปรงขึ้น แล้วก็พูดว่าเอาเลยค่ะ ถอดเองเลยค่ะ ตามสบาย ชายสูงอายุก็ค่อยๆ ถอดกางเกงในลงมาอย่างช้าๆ จนถึงเข่าจู่ๆก็รีบดึงกางเกงในกลับขึ้นไปที่เดิมทันที สาวคนขายก็ถามว่าเอ้าทำไมพี่ไม่ถอดออกไปเลยล่ะคะ ชายสูงอายุยิ้มแล้วก็ตอบไปว่าอ๋อ ผมลืมเอากระเป๋าสตางค์มาครับ